โอเค งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวสิมาร์ค พรุ่งนี้นายยังจะไปรับมาเบลอยู่ใช่ไหม แล้วทำไมฉันจะไม่ไปรับล่ะ
ทำไมแคนดี้ไม่มาสักทีนะ หรือจะโทรไปดี จะรบกวนเกินไปไหมนะ กว่าจะมาได้นะ รอนานจนฉันเกือบจะโทรหาเธอแล้วเนี่ย ก็จะมาแต่งตัวให้เพื่อนทั้งที จะสวยน้อยกว่าได้ไงเล่า แล้วนี่คุณน้าไม่อยู่ใช่ไหมอ่ะ ใช่ ทำไมหรอ งั้นก็ดีเลย เพราะเราต้องยืมเครื่องสำอางคุณน้าน่ะ ถ้างั้นเราเริ่มกันเลยไหม ได้สิ นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนี่เนาะ
นี่ฉันคงต้องรออยู่ข้างนอกสินะ
ก็ใช่น่ะสิ นายจะไปดูเพื่อนฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือไง บ้าหรือเปล่า
โอ้โหเขาก็แค่พูดเล่นนะที่รัก เขาไม่ใช่โรคจิตซะหน่อย
ชิ แล้วไป
นี่ก็เข้าไปกันตั้งนานแล้วนะ แต่บอกว่าไม่อยากไปสาย
ควีนประจำงานพรอมในค่ำคืนนี้มาแล้วจ้า
นี่คือมาเวลจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นะสิ เป็นไงล่ะ จำไม่ได้เลยละสิ
แฟนเขาเก่งที่สุดเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ ทำอะไรอ่ะ อายเพื่อนหน่อยสิ
นะแฟนเขาน่ารักขนาดเนี้ยจะอายทำไมล่ะ
นี่ ทำอะไรก็อายกันหน่อยก็ได้มะ เพื่อนก็ยังยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ นั่นไง บอกแล้ว ปล่อยลงได้แล้ว
ครับจะปล่อยลงเดี๋ยวนี้แหละ
อ้าว ยูกิ มาด้วยเหรอ ไหนบอกว่าจะไม่มาไง
ตอนแรกก็จะไม่มาแหละ แต่ว่ากลัวแคนดี้จะทำให้ควีนไม่สวยพอ
นี่ยูกิไม่เชื่อมั่นในฝีมือฉันขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะ แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย ยูกิ นี่มันงานพรอมนะ งานพรอมอะไม่ใช่งานเลี้ยงวันเกิด เข้าใจไหมไม่ใช่งานปาร์ตี้ธรรมดาเหมือนที่เธอเข้าใจนะ
ทำไมล่ะ ฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะแย่ตรงไหนนี่ ชุดนี้ก็น่ารักออก
ไม่ได้ ยูกิต้องไปกับฉันเดี๋ยวนี้
มาเบลช่วยด้วย
<laughs> ยอมยอมไปเถอะนะยูกิ
ใจร้ายจังเลยพวกเธอสองคนเนี่ย
มาเลยมาเลยเร็วๆ แล้วก็ห้ามบ่นด้วย
จ้าจ้า ตามไปเดี๋ยวนี้แหละ
ฉันเข้าใจความรู้สึกของยูกินะ เพราะฉันก็โดนมาเหมือนกัน
<laughs> แคนดี้เขาทำถูกแล้วแหละ
อ้าวนายก็มาด้วยเหรอวะเพื่อน ก็แฟนฉันมา ฉันก็ต้องมาตามแฟนสิวะ อ้าว แล้วนี่ยูกิไปไหนอะ
ตอนนี้เหรอ น่าจะแต่งตัวใหม่อยู่มั้ง
สุดท้ายก็โดนบังคับจนได้สินะ ฉันก็เตือนแล้วนะ ก่อนที่จะออกมา ก็ใช่นะสิ โดนแฟนฉันบังคับให้ไปเปลี่ยนชุดใหม่
นี่แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอ ไหนๆเอามาโชว์หน่อย นี่ยูกิออกมาได้แล้ว ทุกคนเขาอยากจะเห็นแล้ว
ฮะ ฉันเซอร์ไพรส์มากเลยอะยูกิ สวยมากเลย
แต่ว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ยังไม่หมดแค่นี้นะ
หืมหมายความว่ายังไงอะนี่ยังมีเรื่องที่เซอร์ไพรส์กว่านี้อีกเหรอ ฮะ ทำไมเขาถึงมาที่นี่ได้ล่ะ
มาร์คมาพอดีเลย ทีนี้เราก็ครบคู่ละ ไปเดินทางกันเถอะ อุ๊ยตาย สงสัยค่ำคืนนี้ดาวเด่นของงานคงจะต้องเป็นฉันแล้วแหละ
อืมอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย เขามองมาเบลต่างหากล่ะ
ยูกิพูดผิดนะ เขามองพวกเราต่างหาก
เขาจะมองใครก็ช่างเถอะ แต่ตอนเนี้ยฉันรู้สึกอึดอัดชะมัดเลย ไปหาที่นั่งกันเถอะ
เป็นอะไรเหรอมาเบล มีเรื่องไม่สบายใจงั้นเหรอ
ทำไมสายตาทุกคนถึงมองมาที่ฉันคนเดียวล่ะ
โถก็นึกว่าเรื่องอะไร เขาก็ต้องมองคนสวยสิ
ถ้าอึดอัดก็ไม่ต้องไปมองก็ได้ เดี๋ยวเขาก็เลิกสนใจกันไปเองนั่นแหละ
อืม ใช่ เขาคงไม่มองจนจบงานหรอก
สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่า เรื่องเครียดตลอดทั้งสัปดาห์ก็ขอให้ทุกคนลืมๆมันไปเถอะครับ เราก็มาสนุกในค่ำคืนนี้กันดีกว่า ผมขอไม่รบกวนเวลาสนุกของพวกคุณแล้ว หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันนะครับ แคนดี้ เราไปหาอะไรทานกันเถอะ ไหนเธอบอกว่าเธอจะมาหาของหวานกินในงานไง
เออ ใช่ แล้วจะให้มาเบลนั่งอยู่คนเดียวเหรอ
ก็ให้มาร์คนั่งเป็นเพื่อนก็ได้นี่
อืม แต่
ไม่เป็นไรหรอก พวกเธอไปหาอะไรกินกันเถอะ ฉันอยู่คนเดียวได้
อืม งั้นก็ได้ นี่นี่สองคนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็มัวแต่นั่งมองกัน ไม่คุยกันเลย
ตามออกมาจนได้สินะ แล้วนี่หายไปไหนของเขาเนี่ย
อย่าบอกนะว่าอยู่ข้างบนนี้ อืม ก็ไม่มีนี่นา เอะหรือว่าจะกลับไปแล้ว คงจะใช่ละมั้ง เขาไม่ชอบที่ที่คนเยอะๆ คงจะรู้สึกอึดอัดจนหนีกลับบ้านไปแล้ว
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ นี่คิดว่าฉันกลับไปแล้วจริงๆงั้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ก็ที่นี่คนเยอะ นายคงจะอึดอัดจนอยากกลับบ้าน ใช่ไหมล่ะ
อืม ก็จริงของเธอนะ แต่ว่างานยังไม่จบ ฉันจะกลับบ้านได้ยังไงล่ะ
นี่ นายมองฉันทำไม
วันนี้เธอแต่งตัวสวยจัง
นี่ชอบผู้หญิงคนอื่นโดยไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยนะ บ้าป่ะ
แล้วใครบอกว่าฉันชมแบบไม่รู้สึกอะไรล่ะ ที่ฉันชมก็เพราะว่าฉันชอบเธอ
ฮะ
ฉันชอบเธอจริงๆนะมาเบล เราจะเป็นแฟนกันได้ไหม
เออ อืม
ถ้าเธอยังไม่พร้อม ก็ไม่ต้องตอบฉันตอนนี้ก็ได้
นี่ เดี๋ยวสิ
หืม
โอเค ฉันตกลง
เธอคิดว่าฉันจะจูบงั้นเหรอ
อืม เปล่าซะหน่อย
ทีนี้เราก็เป็นแฟนกันแล้วนะมาเบล
อืม ฉันสู้เธอไม่ได้จริงๆสินะ มาเบล
เรามาเบล เธอนอนหรือยังอะ
อืม ยัง มีธุระอะไรงั้นเหรอ
คือไหนๆเราก็คบกันแล้วอะฉันก็เลยอยากจะชวนเธอไปเดทอะ
อะไรนะ เมื่อกี้เขาพูดว่าเดทเหรอ หรือว่าฉันฟังผิดไป
นี่มาเบล มาเบล เธอยังอยู่ในสายไหมอะ นี่
อืมอืมอืมยังอยู่ เมื่อกี้นายพูดว่าเดทใช่ไหม
อืม ก็ใช่น่ะสิ
อ๋อ ฉันไม่ได้ฟังผิดไปสินะ อืม เราจะไปกี่โมงอะ
เรื่องนั้นเธอไม่ต้องสนใจหรอก ขอแค่เตรียมตัวไว้ก็พอ เดี๋ยวฉันจะไปรับ
มีเรื่องจะคุยแค่นี้ใช่ไหม ถ้างั้นฉันไปนอนก่อนนะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้
อืม ฝันดีนะ
อืม นายก็เหมือนกันนะ ฉันกำลังจะมีเดทแรกแล้วเนี่ย แก คนนั้นหล่อมากเลยอะ ไม่รู้ว่ามีแฟนแล้วหรือยัง <laughs>
นี่เธอคิดถึงฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
เปล่าซะหน่อย ฉันกลัวว่านายจะรอนานต่างหากล่ะ ชิ มีแฟนแล้วเหรอเนี่ย ขอบใจนะที่พาไปเที่ยววันนี้อะ
อืม ที่เธอจะพูดมีแค่นี้เหรอ
อืม แล้วก็กลับบ้านดีๆล่ะ
อืม
เออ นี่เดี๋ยวก่อนสิ
<laughs>